สวัสดีครับ วันนี้ช่อง On The Go จะมานำเสนอการแต่งรูปแนวใสๆนะครับ วันนี้มากับนางแบบแล้วก็รถ custom จาก K-Speed นะครับ อันนี้ถ่ายด้วยกล้อง Canon หก ดี กับเลนส์ Fix ห้าสิบ นะครับ ด้วยความที่ ใช้ f หนึ่งจุดแปด นะครับ ก็แสงประมาณ ห้าหก โมงเย็นนะครับ ที่ หนึ่งจุดแปด อาจจะไม่ได้คมชัดมากมายนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูแนวการแต่งใสๆกันนะครับ แบบแรกผมก็จะมาปรับ white balance ที่ผมต้องการอยู่ ผมอยากได้ประมาณสี โทนออกฟ้าๆหน่อยๆนะครับ มันมืดก็ ดัน exposure มานิดนึงนะครับ โอเค ลด contrast หน่อย ลดไฮไลท์ เพื่อให้เห็น detail ของก้อนเมฆนะครับ แบบยังไม่สว่างอาจจะเพิ่ม white ขึ้นมาหน่อย ปรับ Shadow ในส่วนตรงนี้ผิวนางแบบค่อนข้างที่จะเริ่มเนียนแล้วนะฮะ แล้วผมจะเพิ่ม texture ขึ้นไปให้เห็นรายละเอียดชัดเจน มากขึ้นนะครับ เพราะว่า อะไรล่ะ เราถ่ายมาไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะครับ โอเค เพิ่ม clarity นะ เพื่อให้เห็นแบบและรถชัดขึ้น แล้วก็ dehaze นะครับ ลดหมอกควันนะครับ เพิ่มความเข้มขึ้นมานิดหนึ่งนะ vibrant นะครับ เพิ่มสีนิดนึง โอเค ทีนี้ อย่ามาที่ profile lens ก่อนนะครับ ติ๊ก profile lens โอเค นะครับ แก้ความคลาดเคลื่อนของเลนส์ แก้เรื่องสีนะครับ เราก็จะได้ความสว่างมากขึ้น ทีนี้เราจะได้มาปรับถูกว่าเราควร จริงๆต้องติ๊กก่อนนะครับ ค่อยแต่งลืมนะฮะ โอเค อ่า ก็จะได้ประมาณหนึ่งแล้วนะครับ ทีนี้มาสู่มาอยู่ในส่วนของนะครับ color grading นะ เนี่ยตรงนี้ผมต้องการที่จะให้โทนออกฟ้าๆหน่อยนะครับ ก็ จะมาประมาณนี้ โอเค ในส่วนของ Shadow ก็จะมาที่ Shadow ให้มันออกเขียวๆนิดนึง ปั๊บ ส่วนของไฮไลท์ ก็มาอยู่โทนฟ้านะครับ โอเคนะ ภาพก็จะเริ่มคมชัดใสขึ้นนะครับ ทีนี้เราก็มาปรับในส่วนของ แสงที่เราต้องการนะครับ เพิ่มในส่วนของ Dark นะครับ แล้วก็ลด Shadow ลง เพื่อจะได้ ในส่วนของเงา แล้วก็ไฮไลท์ปั๊บ โอเค เริ่มสวยแล้ว นะครับ ทีนี้มันภาพมันดูแข็ง ดูมืดไปหน่อย จะมาปรับ exposure นิดนึงนะครับ ปั๊บ เริ่มสวยละ ทีนี้ผมอยากให้ท้องฟ้ามันเด่นชัดขึ้นนะครับ เราจะเข้าไป ใช้ในส่วนของ Mask นะครับ เราก็เลือกท้องฟ้า โอเค เอ ไอ ก็จับเรียบร้อยในส่วนของท้องฟ้า มันสว่างเกินไปลดลงมานิดนึงนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับสภาพแสงนะครับ โอเค ลดไฮไลท์ลงมาหน่อย นะครับ เพิ่มไว้นิดหนึ่ง เออ ไว้มันสว่างอยู่แล้ว โอเค ทีนี้เราอยากเข้มมากเข้มน้อยนะครับ แล้วแต่เราเลย ผมอยากได้ประมาณนี้ ถ้าเรารู้สึกว่ามันยังไม่ ไม่ อ่า ไม่ฟ้าพอนะครับ ก็ไปเพิ่มความอิ่มสีตรงนี้นิดหนึ่ง อยากให้ก้อนเมฆมันชัดเนาะ เพิ่มในส่วนของ texture แล้วก็ clarity แล้วก็ลดหมอกควันนิดหนึ่ง โอเคครับ โอเค ได้ที่ต้องการละ ปั๊บ โอเค สวยงามนะครับ ผมรู้สึก ทีนี้ผิวนางแบบยังไม่ขาวเท่าไหร่ ยังไม่เนียนเท่าไหร่นะครับ อ่า เรามาเลือกที่ผิว เรามาแก้ผิวตรงนี้ เพิ่มความสว่างนิดหนึ่ง ให้แบบสว่างหน่อย โอเค เริ่มสว่างขึ้นแล้วนะครับ การปากแดงๆหน่อย โอเค ทีนี้เรามาดูตรงนี้นะครับ มันอาจจะ ด้วยความที่เราถ่ายแสงน้อยมานะครับ ก็มาแก้ตรงที่ Luminance ตรงนี้นะครับ แล้วก็ติ๊ก Burst Color นะครับ โอเค ก็จะช่วยให้ ความแตกของสีลดลงนะครับ โอเค ผมได้ที่ผมต้องการละ จะครอปเอา ตรงนี้นะครับ ปึ๊บ อ่า สวยใสนะฮะ ทีนี้ยังไม่พอใจนะครับ ก็อยากจะได้ แสงสีส้มสาดมา มันเหมือนจะมีแสงอ่อนๆอยู่ ผมก็จะเพิ่ม ปั๊บ ให้มากระทบหน้านางแบบนิดหนึ่งนะครับ โอเค เป็นแสงเรื่อยๆ ก็มาลองปรับดูนะครับ แล้วแต่ความพอใจ ตึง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  โอเค ประมาณนี้แล้วกัน ไม่มากไม่หมาย มันไม่ค่อยจะส้มเท่าไหร่ โอเค ไม่เป็นไร เรียบร้อยปั๊บ รู้สึกมันจะฟ้าเกินไปนะครับ ก็เพิ่ม white balance นิดนึง โอเค ปั๊บ ลด black ลงมา โอเคครับ คมสวยงามแล้วทีนี้ ผมต้องการความเบลอที่มากกว่านี้นะครับ เพราะว่า background เราค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่า มันเป็นงานรถเนาะ ตัวนี้เวอร์ชันใหม่นะครับ ก็จะมี lens blur มาให้ เราก็ติ๊ก apply เข้าไป รอสักครู่นะครับ ตรงนี้ก็จะกิน ซี พี ยู และแรมมากนะครับ โอเค เรามาดูว่าเราพอใจหรือยัง ความเบลอประมาณนี้ ถ้ายังไม่พอใจก็อาจจะติ๊กเพิ่ม เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ boost ไปสัก boost ไปอีกสักหน่อย ครับ รอประมวลผล โอเคนะ ผม รู้สึกมันจะเบลอมากไปหน่อย โอเค ลดลงมาหน่อย นะครับ ตรงนี้ในส่วนของตรงนี้ก็สามารถเลื่อนได้นะครับ ว่าจะเอา bokeh แบบไหน โอเค เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ ก็จะมี bokeh หลายแบบ สุดแท้แต่ท่านจะชอบนะครับ เพราะว่าแต่ละรูปแต่ละ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับ ผมจะชอบใช้ตัวนี้ ทีนี้ ในส่วนของการเบลอนะครับ มันก็จะสามารถ อันนี้มันจะเป็น auto mask ให้เรา นะครับ ทีนี้เราสามารถมาดูได้ว่าส่วนไหนเบลอ ส่วนไหนไม่เบลอ อันนี้ก็จะเป็นช่วงโฟกัสนะครับ ทีเนี้ย ผมต้องการให้รถคันนี้มันเบลอมากกว่านี้นะครับ ผมก็จะไปติ๊กที่เบลอนะครับ แล้วผมก็เลื่อนแปลง ผมก็ระบายไปเลย ให้มันเบลอเท่าข้างหลังสีม่วงนะครับ เพื่อให้ฉากของเรา พระเอกของเราก็คือรถกับนางแบบนะครับ โอเค นะครับ แล้วก็ อันนี้ผมลองนะ มันยังไม่เคยลอง ผมรู้สึกว่าท้องฟ้า ผมไม่อยากให้ท้องฟ้ามันเบลอ เท่าไหร่ ไม่เป็นไร ถ้ามันไม่สวยก็เดี๋ยวค่อยอันดูไป โอเค แล้วก็มาติ๊กดูครับ อืม ก็สวยดีนะ ผมว่าเมฆก็ชัดอยู่ เพราะว่ามันอยู่ไกลมันควรที่จะชัดขึ้นมาหน่อย อันวัตถุที่ โอเค เดี๋ยวจะลองอันดูดู สวยกว่า โอเคครับ เรียบร้อยครับ ในส่วนของตรงนี้ถ้าเรายังไม่พอใจในเรื่องของผิวนะครับ อ่ะ อันนี้ โอเค ผิวของนางแบบ ขาอาจจะไม่ได้สวยมาก โอเคนะครับ เราก็ ทำให้น้องเขานิดหนึ่ง มันอยู่ในส่วนของบลัดนะครับ แล้วก็ ระบายไป ปึ๊บ โอเค เราก็ไปเพิ่มในส่วนนี้ แล้วก็ลด texture ปั๊บ clarity dehaze สักลบสี่ โอเค เนียนกริบ โอเคครับผมก็ เผื่อไว้เป็นแนวทางนะครับ ใครชอบแนวนี้แนวใสๆ คลีนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม